สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอินดี้มีอะไรจะ มาฝากนะครับอ๋อมีเรื่องของเล่นที่บ้านนะครับนะครับโอเค แล้วก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่บ้านนะครับ ที่บ้านนะครับมีรูป
มีมุมอะไรบ้าง ตรงไหนเอาไว้เขียนหนังสือครับบอกเพื่อนๆหน่อย
ตรงนี้นะครับเอาไว้เขียนหนังสืออันนี้ไว้เล่นเครื่องบินอันนี้ไว้ท่องและอันนี้ไว้เล่นตุ่มตุ่มตุ่ม
โอ้ยแว่นตามีเยอะมากเลย
และ และอันนี้ก็มี อันนี้ด้วย ก็จะเป็นห้องแต่งตัวแล้วก็มีคนอื่น
คนอื่นคือใคร
เหนือไปแล้วก็ จะจะมีของเล่นเฉยๆก็คือจระเข้เป็นของเล่นที่ใช้ของเด็กนะครับที่เล่นได้ต่อไป เรื่องต่อไปนะครับ
ว้าว อันนี้คือ robot เหรอ
คือคือ robot นะครับก็คือ เอาไว้เล่นก็คือค่าดูดฝุ่นนะครับ
ว้าว
อันที่สุดท้าย อันนี้ก็คือ ลำโพงลำโพงนะครับทุกคนแล้วมันเอาไว้ฟังเพลง
ต่อไปจะเป็นมุมไหนต่อ
แล้วก็อันนี้ก็จะมีลูกโป่งให้อินดี้เล่นเพื่อนๆอยากมาเล่นกับอินดี้ไหม โอเค งั้น ทำแล้วก็ มีเบาะทรายมีว่านบนด้วยมีลูกโป่งอย่างสนุก ทุกคนลูกโป่งอันนี้เล็ก นี่จะบีบแตกๆเลย
อันไหนนะบ่อบ่อทรายอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
ว้าว บ่อทรายมีรถแมคโครใช่ไหม บ่อ ว้าย
นี่บีบลูกโป่งแตก
อุ้ยทำไมอ่ะ
คือ
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ก็หนูไม่ชอบ เออ
สำหรับคลิปรีวิวบ้านคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแชร์กับใครให้เพื่อนๆด้วยนะครับบ๊ายบาย
เปิดคลิปออกมาปุ๊บพี่นี่ก็หัวเราะแล้วว่า เอาวันนี้หนูจะรีวิวอะไร รีวิวของเล่นให้ดูได้ไหม
ให้บอกว่าอะไรให้บอกเปิดคลิปมาไม่เรียกก็ใครให้บอกว่าสวัสดี
เปิดคลิปออกมาก็ไขหัวแล้วว่า
ให้บอกว่าสวัสดีครับทุกคนและอินดี้อินดี้ก็ไขหัวเลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อินดี้หัวเราะเสร็จแล้ว วันนี้มาพบกับช่องอะไร
ช่อง Indy Family อย่าลืมกดติดตามที่ช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ อะไรนะโอเค รู้ละ เราต้องอะไรนะอ๋อคิดออกแล้วเราต้องสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอินดี้จะมารีวิวเปิดของเล่นดังๆนะครับและเดอะฮักก็เปิดได้เดี๋ยวลองเปิดดูครับว้าวเดอะฮักลมครับ
เดี๋ยวฮักนี่สีอะไรครับเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ว้า สีเขียว เดอะฮักก็เป็นสีเขียว
ว้าว สนุกไหม
สนุก
เดอะฮักมันทำท่าไงพี่นี่ทำได้ไหม
มันเต้น
โอ้ เหรอ
และอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ปลามือเดี๋ยวรออันนี้เต้นเสร็จก่อนตุ่มตัวอันนี้ยังไม่หยุดนะคะทุกคนมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ตุ่ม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 
เรามาแนะนำหน่อยได้ไหมว่าที่บ้านของอินดี้มีของเล่นอะไรบ้าง
มีของเล่นและมีเนี่ยและดึงครับและปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอีกตัวหนึ่งก็จะเปิดให้ดู อ่ะ เพื่อนหนึ่งสองตุ้ม น่าเพื่อนเพื่อนปลาหมึกมันเต้นด้วย ว้าว ตืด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 
ทุกคนแล้วล่าสุดก็คืออินดี้ไปโน่นแล้วจ้า ไม่ยอมรีวิวต่อแล้ว หายไปแล้วจับตัวยากมากจับได้แล้ว อันนี้คือช่องอะไรบอกคุณแม่หน่อย
ช่องอินดี้มารี่
โอ้โหทุกคนตอนนี้น้องอินดี้ก็คือแบบสนุกมากกับการเล่นบ้านบอลของเขา เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูใกล้ๆว่าของเล่นเขาเยอะมากจริงๆ
ให้มาบอกว่าทุกคนแล้วก็ทำลูกโป่งแตก
และดิดูซิว่านี่ทำลูกโป่งแตกอีกแล้ว
เพราะว่าอินดี้ไม่ชอบ
แล้วทำไมอินดี้ถึงไม่ชอบล่ะคะ
ให้มาว่าแล้วก็มาดึงลูกโป่งจนออกได้
ว้าว
ให้มาบอกว้าว ให้บอกลูกซี่ของเรา ของลูกโป่งของเขาอะเยอะมากเลย
แล้วเด็กๆต้องนอนกี่โมง
ตอนทางทุ่มแต่ยังไม่อยากนอนนะขอเล่นแป๊บหนึ่ง
ได้เด็กงานไหมอ่ะ
ไม่นอนนานๆเลย
โอ้โห
ให้ให้มาบอกว่าให้มาว่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาพี่อินดี้กันเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาให้มาให้หมาบอกว่า ให้หมาว่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแลนี่
โอเค สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูแลอินดี้กันเลยไม่ใช่สิ ตามหาพี่อินดี้กันพี่อินดี้ใช่ไหมเนี่ย
ไปไป ไป
เจอแล้วเจอแล้ว
ให้มาว่าและให้หมาว่า ให้มาว่าทุกคนและนี่ก็ไป ทางดวงอื่นนะ
เอ้า จะเอาเครื่องดูดฝุ่นไปไหนอีกแล้วอะ อ้าวตอนนี้พี่อินดี้กำลังยกเครื่องดูดฝุ่นที่หนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับทุกคน เอาบอกชื่อช่องตัวเองหน่อยสิ
ชื่อช่องอินดี้แฟมิลี่
ว้าว
เดี๋ยวยังไม่มีคลิป ดีไหม
โอเค
ให้มาว่า ให้มาว่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพบกับช่อง Indy Family
สนุกไหมครับเนี่ย
สนุกให้มาว่าสวัสดีครับพบกับช่อง Indy Family นะครับวันนี้นะครับบอกสิว่า อินดี้จะเป็นเล่นของเล่น
โอเค ทุกคนพี่นี่ไปแลกของเล่นก่อนนะ บ๊ายบา
ยังไม่มี
ย